วันนี้พาน้องถั่วมาอาบแดดนะฮะ วันนี้พาน้องถั่วมาอาบแดด นี่ครับ ยาวใช้ได้นะเนี่ยนี่เห็นไหม บ้อง คุณหน้าน้อง หน้าน้องยี่หยา นุ่นหน้า กล้องไม่โฟกัส คุณหน้าน้องสิ ดูหน้าหน้าอยู่ ก็ไม่โฟกัสครับเพราะว่าผมพามาอาบแดดนะมันสะท้อนแสง ดูมองบนด้วยโอ้โหดูดูดู ดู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  จะไปแล้ว ดูดูดู ดูดู เนี่ยงูชนิดนี้มันจะเคลื่อนไหวนะฮะตามธรรมชาตินะครับก็คือถ้าใบไม้โยกเนี่ยคือน้องเขาก็จะโยกตามนะฮะ ไปไหนล่ะจะไปไหนไปจะไปไหน อยู่แค่ตรงนี้พอ อย่าไปลูกเออมันขึ้นกล้องแล้ว ขึ้นกล้องแล้ว อ่ะ นี่นะฮะ พอใบไม้ขยับเนี่ยคือน้องเขาก็จะขยับด้วยนะฮะตามสัญชาตญาณนะฮะ ไปแล้วไปแล้วมันไปจะไปไหนไป จะไปไหนลูก หืจะไปไหน เอ๊ะ เอ๊ะจะไปไหน จะออกไปโดนคนตีตายไม่รู้ด้วย เอ๊ะ เอ๊ะลูกรัก มานี่เลยอย่าออกไปเข้าใจไหม เอ๊ะ ลูกรักโอ้โหดู ดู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  ดู ขอโทษนะวันนี้กล้องไม่โฟกัสเลย เพราะว่ามันเป็นแดดนะ ของของของ นี่ นี่ลงพื้นไหมลูก ลงพื้นไหม ดู น้องเขาจะเคลื่อนไหวตามธรรมชาตินะครับผม ก็คือพอใบใบไม้ลมพัด พอใบไม้ลมพัดเนี่ยนะครับผมนะน้องเขาก็จะโยกตามโยกตามเลยนะ คือโยกตามเลยอ่ะ นี่ด้านข้าง ช่วงนั้นวันนี้ มันแสงเยอะ ผมถ่ายข้างนอก ผมถ่ายข้างนอกนะฮะมันแสงเยอะ ในกรอบ มันแสงเยอะมันเลยสะท้อนแสง บวกกับกล้องผมมันกากด้วยก็เลย จับภาพน้องเขาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้น้องเขาก็ยังจะไปแล้ว น้องถั่วฝักยาวออกไปไหนแล้วล่ะ มานี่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 เลย ดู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 โอ้โหขึ้นกล้อง happy แล้ววันนี้นะ ได้มาเลื้อยต้นไม้จริงโยกเยกโยกเยกโยกเยกแล้วนะฮะ น้องเขาน่าจะ happy น่าดูเลย พามาเลื้อยเล่น ครับ ผมปิดเทอมแล้วนะ ผมปิดเทอมแล้วนะ แต่ก่อนเรียนออนไลน์นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาให้เขาสักเท่าไหร่ ครับ แต่ตอนนี้ผมปิดเทอมแล้ว ก็มีเวลา ก็ ก็มีเวลามากแล้วนะ ตอนนี้ผมปิดเทอมแล้วก็น่าจะลงคลิปบ่อยๆได้แล้วนะครับผมนะแต่ตอนนี้น้องเขากำลังจะไป <laughs> ถ้าเข้าไปในป่านั่นคือผมหาน้องเขาไม่เจอแน่นอน นี่ครับผม ดูน้องเขาไปแล้ว น้องเขากำลังจะไป ฮึบ ฮ่า จะไปโดยไม่บอกกล่าวเลยนะ น้องเขากำลังจะไปนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็อาจจะลงคลิปบ่อยได้แล้วนะ ก็คือเอ่อตอนตอนแรกเนี่ย ผมต้องเรียนนะ ตอนประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ปิดเทอมแล้วนะฮะ สอบเสร็จแล้ว สอบเสร็จแล้วนะฮะ ก็เลย เอ่อ มีเวลาอยู่กับเขาได้นะครับผมนะ ก็เลี้ยงงูก็ต้องมีเวลาอยู่กับเขาพอสมควรนะครับนะ ไม่ใช่จะเลี้ยงอย่างเดียวได้นะ โอเคนะ ดูดูดู โอ้โห จะขึ้นตัวอย่างเดียวเลย อาบแดดบ้างลูก โอ้โห ดูดูดู ดูดู โอ้โห จะขึ้นกล้องอย่างเดียวเลย ก็ต้นไม้บ้านผมก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะฮะ ไม่อยากลงแล้วหรือไง ไม่อยากอาบแดดแล้วเหรอ หืม ไม่อยากอาบแดดแล้วหรือไงฮะ อยู่บนอยู่บนแขนเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ก็เอ่อขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ก็สวัสดีครับ